สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับวรดาผ้าคามนะคะ วรดาผ้าคามอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ร้านของวรดาอยู่ที่ตลาดสมเกียรตินะคะ หากท่านใดอยากได้สินค้าหรืออยากเลือกด้วยตัวเองก็เชิญได้นะคะ หากท่านอยู่ใกล้ละแวกนี้หรือเดินทางไกลมาก็ให้ท่าน Google มานะคะ ที่สำนักงานเทศบาลเมืองสกลนครและโรงแรม เอ็ม เจ นะคะ โรงแรม เอ็ม เจ อยู่ฝั่งโน้นนะคะ เทศบาลอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ตรงข้ามมาจะมีที่ตึกอาคารนะคะ เรียกว่าอาคารสมเกียรตินะคะ เดินเข้ามาอีกร้อยเมตรจะเห็นป้ายร้านวรดาผ้าคามเลยนะคะ หากท่านใดสนใจอยากได้สินค้ากับวรดาผ้าคามมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีตรงหน้าปกพร้อมส่งให้ท่านแน่นอนนะคะ เราไม่ได้พูดโกหก เราไม่ได้ขายอ่าแบบว่าไม่ตรงปกนะคะ ของของเราตรงปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ เราลงไปเรื่อยๆค่ะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ อย่างวันนี้นะคะวรดาก็จะได้เสื้อแบบไม่อัดกาวมานำเสนอให้พ่อเนี่ยพ่อแม่พี่น้องในราคาลดโปรโปรโปรเหมือนเดิมนะคะ จริงๆสินค้าตัวนี้ขายหน้าร้านก็ไม่ได้นะคะ ค่าตัดก็แพงค่าผ้าก็อย่างดี แต่วรดาขายบวกแค่ค่าช่างกับค่าผ้านะคะ วันนี้วรดาจะมายกจัดโปรให้ท่านเลยนะคะจะจดโปรจัดโปรให้ท่านพิเศษเลยนะคะ ตัวละสามร้อยยี่สิบบาท นี่คือราคาต้นทุนของวรดา แต่วรดาขายหน้าร้านสี่ร้อยเก้าสิบนะคะ โอเค เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องท่านได้สินค้าดีๆงามๆ เราจะยกให้ โอเคนะคะ อันนี้อกสี่สิบเท่าวรดาใส่นะคะ ชัดเจนนะคะ ผ้าของเราแบบนี้นะคะ ผ้าสวยเนื้อดีเป็นผ้าสีตะกอนเนื้อนิ่ม วรดาจัดโปรให้ท่านเพียงสามร้อยยี่สิบบาทนะคะ อันนี้คือค่าผ้าและค่าต้นทุนตัดเลยนะคะ เรายกโปรให้ท่านเลยนะคะสามร้อยยี่สิบบาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนอกสี่สิบนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านเลยผ้าตัวนี้ไม่ได้อัดกาวนะคะ ใส่สบายสบายเย็นง่ายๆเลยนะคะ นัมเบอร์หนึ่งอกสี่สิบนะคะ ท่านใดสนใจทักเข้ามาได้นะคะ สินค้าของเราทุกอย่างพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ โอเค มาอันนี้ก็สวยนะคะ อกสี่สิบเหมือนกันเป็น ลายสไลด์เปลือกไม้ย้อมคามธรรมชาตินะคะ ย้อมน้ำคามธรรมชาตินะคะ ตัวนี้รับรองสินค้าของเราตรงหน้าปกแน่นอนนะคะ ทุกอย่างย้อมคามธรรมชาติหมดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ เราก็มายกลดหลั่นให้ท่านนะคะ เพียงตัวนี้สามร้อยยี่สิบบาทนะคะสามร้อยยี่สิบราคาชิวๆเบาๆเลยนะคะ ค่าส่งของเราก็รอบละห้าสิบบาทเช่นเคยนะคะ กติกาเราก็เช่นเคยโอนเงินก่อนเท่านั้น เราไม่มีนโยบายเก็บปลายทางนะคะ อันนี้คืออกสี่สิบค่ะ ต่อมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ อกสี่สิบเหมือนกัน อันนี้ก็ย้อมเปลือกไม้นะคะ ย้อมเปลือกไม้ย้อมคามผสมกันนะคะ สวยค่ะ คามสไลเปลือกไม้นะคะ ตัวนี้สีคามแท้แน่นอนไม่ใช่สีเคมีนะคะ ขอให้ท่านดูท่านทักเข้ามาได้นะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะ เราจัดโปรแบ่งปันท่านเพียงตัวนี้สามร้อยยี่สิบบาท จัดเบาๆชิวๆให้เลยนะคะสามร้อยยี่สิบบาทนะคะสามร้อยยี่สิบบาทง่ายๆเบาๆเลยนะคะ ให้ท่านเลยสามร้อยยี่สิบบาทนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าลายผ้าขาวม้านะคะ ใส่ดีผ้านุ่มมากนะคะ อันนี้ก็อกสี่สิบวรดาก็ยังแบ่งปันให้ท่านเหมือนเดิมนะคะสามร้อยยี่สิบบาท ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เสื้อของเรามีจริงพร้อมขายผ้าของเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ หากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ผ้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะ ตรงหน้าปกไม่จกตาท่านนะคะ สวยงามแท้แน่นอนนะคะ number สี่ สามร้อยยี่สิบบาทนะคะ มาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้อกสี่สิบสองนะคะ number ห้านะคะ อกสี่สิบสอง หากท่านใดสนใจรีบทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ผ้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายเสื้อทุกอย่างเรามีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ท่านให้ที่อยู่ให้ตรงให้เบอร์โทรให้ชัดเจน ท่านไม่ต้องมารอรับนะคะ พนักงานจะโทรหาท่านเองเลยนะคะ อันนี้ก็อกสี่สิบสองนะคะ เมื่อท่านแบบไม่สบายใจกลัวของไม่ถึงให้ท่านทักหาวรดานะคะ เพราะวรดามีเส้นทางของสินค้าที่จะบอกท่านได้ว่าสินค้าถึงไหนแล้วนะคะ สินค้าของเราเรามี message อยู่ในโทรศัพท์เรียบร้อย มัดผูกพ่วงกันกับบริษัทขนส่งนะคะ วรดาสามารถตรวจเช็คให้ท่านได้นะคะ โอเค อันนี้ number หกนะคะ อกสี่สิบสองเหมือนกัน วรดาก็จัดโปรให้มันๆนะคะ มันๆสามร้อยยี่สิบบาทจากราคาสี่เก้าเก้านะคะสามร้อยยี่สิบบาทจัดโปรมันๆให้ท่านทุกคนเลยนะคะสามร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะ ราคาแบ่งปันราคาเฉพาะช่างและค่าผ้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ บวกกันเข้าไปเลยได้ราคาถูกๆนะคะ ตัวนี้ก็มานะคะอ๋ออันนี้ยังมีอกสี่สิบนะคะ ตัวนี้อกสี่สิบฟังชัดเจนนะคะ อกสี่สิบ number เจ็ดนะคะลายนะคะ ลายสายฝนสไลด์นะคะสไลด์ทีโทนนะคะสไลด์เลยนะคะสไลด์เลยนะคะ ขอให้ท่านดูท่านชมได้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วรดาก็ยกแบ่งปันให้ท่านเพียงสามร้อยยี่สิบบาท ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ผ้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ แล้ววรดาจะมายกตัวนี้เพิ่มเติมให้ท่านนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผ้าสายฝนอย่างดี อันนี้เพิ่งตัดมาใหม่นะคะ เลือกเลยค่ะ ตัดมาใหม่สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายอกสี่สิบสองเราก็ยกแบ่งปันท่านเหมือนเดิม สามร้อยยี่สิบบาทราคาหน้าไลฟ์นะคะ สามร้อยยี่สิบเท่านั้นนะคะ มาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้อกสี่สิบสี่นะคะ สวยใหญ่สบายมากเลยนะคะ ใส่ง่ายๆเบาๆ ผ้าไม่ต้องอัดกาวใส่เบาๆชิวๆนะคะ แล้วก็แบ่งปันให้ท่านเลย สามร้อยยี่สิบเช่นกันแบ่งปันให้ถูกๆเลยนะคะ อันนี้ก็อกสี่สิบสี่นะคะ ตัวนี้ใหญ่สบายใส่ง่ายนะคะ ใส่ง่ายเบาๆชิวๆนะคะ ตัวนี้ใส่ดีดีขายราคาเหมือนกัน จ้ะ ราคาเหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษอยู่แล้ว สามร้อยยี่สิบ เหมือนกันเช่นเคยนะคะ ผ้านิ่มไม่อัดกาวใส่ง่ายๆนะคะ ตัวนี้ใส่ง่ายๆ number สิบนะคะ อกสี่สิบสี่นะคะ ตัวนี้อกใหญ่นะคะ อกสี่สิบสี่ผ้าตัวนี้ลายราชวัตรสวยงามมาก ใส่ดีเบาๆชิวๆเลยนะคะ มาอีกตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะตัวนี้ใหญ่พิเศษอกสี่สิบหกมีผืนเดียวเท่านี้นะคะ ใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลเลยนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่าน number สิบเอ็ดก็มาให้ราคาเดียวกันนะคะ อกสี่สิบหก นะคะ ก็ให้ท่านพิเศษราคาเดียวกันสามร้อยยี่สิบบาท มีตัวเดียวนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักนะคะ ท่านเข้ามาช้าท่านจะไม่ทันเพื่อนๆนะคะ เพราะสินค้าบางที มีอยู่แค่ตัวเดียวนะคะ เราขอบคุณในหลายขอโทษลืมไหมลูกค้ามาแล้วละลืมเลย อ่าก็เลยมาตัวนี้นะคะ ที่ไม่อัดกาวผ่านไปแล้วครบหมดทุกตัวนะคะ ครบหมดทุกตัวเนาะเราก็พิเศษให้ท่านเพียงตัวละสามร้อยยี่สิบนะคะ แต่ตัวนี้เป็นอัดกาวอย่างดีมีซิปข้างนะคะ อันนี้เป็นผ้าเก่งเฉพาะคนนะคะนี่ค่ะ อัดกาวเก่งเฉพาะช่างนะคะ ช่างบางคนไม่สามารถตัดได้นะคะ ตัวนี้วรดาก็เอาไปใส่เดี๋ยวพรุ่งนี้วรดาจะใส่มาโชว์ให้ท่านนะคะ อันนี้ราคาจริงๆตัวนี้ขายอยู่เจ็ดร้อยเก้าสิบช่วงนี้วรดาเหลืออยู่หนึ่ง สอง สามตัวนี้วรดาจัดโปรราคาต้นทุน บางทีไม่ได้ทุนด้วยซ้ำไปแต่วรดาอยากแบ่งปันหกร้อยบาทนะคะ อกสี่สิบนะคะ ท่านใดสนใจรีบมาเลยนะคะวรดากำลังให้ช่างตัดอีกอยู่ช่างก็ตัดงานไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าสินค้ามีหลายคนมีหลายประเภท number สิบสองอกสี่สิบ หกร้อยบาทนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยเสียดายมากนะคะ ถ้าท่านรับไม่ทันเสียดายเสียดายนะคะ เสียดายจริงๆ อันนี้นะคะมาเลยนะคะ number สิบสอง โอเค แล้วก็มาอีกนะคะ number สิบสามตัวนี้อกสี่สิบสี่นะคะสี่สิบสี่ใหญ่กว่าวรดานะคะนี่ค่ะ ตรงใส่สบายไม่อึดอัดซิปรูดเหมือนกันนะคะ number สิบสามขอบคุณมากนะคะ ทุกอย่างที่ท่านอุดหนุนเนี่ยค่ะ เราก็แบ่งปันให้ท่านนะคะ นี่ค่ะ อกสี่สิบสี่ หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ ใส่สบายใส่ง่าย ยิ่งซักยิ่งนิ่มเพราะวรดาเอาไปใส่อยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ โอเคแล้วมาตัวนี้อกสี่สิบสี่เหมือนกันนะคะ อกสี่สิบสี่นะคะนี่นี่นี่ก็สวยนะคะ number สิบสี่เราก็แบ่งปันท่านหกร้อยบาทนะคะ สินค้าของเราทุกอย่างมีจริงพร้อมขาย มีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ ราคามิตรภาพ พิเศษหกร้อยบาทเท่านั้นท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ ผ้าของเรามีจริงพร้อมขายผ้าของเราพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ ผ้าของเรามีแท้แน่นอน เป็นผ้าคามแท้จังหวัดสกลนครเช่นเคยนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านอยากได้สินค้าพวกหมวกพวกอะไรนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ อันนี้มีระบายร้อยยี่สิบราคาเต็มร้อยห้าเก้าแบบไม่มีระบายนะคะเก้าสิบบาท ใบเดียวกันแต่แค่ไม่มีระบายเนาะวรดาก็แบ่งปันให้ท่านเก้าสิบบาทหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจพ่อแม่พี่น้องอยากได้อะไร ก็ทักทายเข้ามาหาวรดาผ้าคามนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันให้ท่านถึงหน้าบ้าน พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ หากท่านอยากได้อะไรทักทายกันเข้ามาพูดคุย มีเบอร์โทรถ้าแม่ท่านไม่มีไลน์โทรมาคุยกับวรดาได้นะคะ ถ้าหากบางช่วงตอนบ่ายหรือตอนค่ำบ่ายวรดาจะพักผ่อนนิดหน่อยหรือว่าค่ำจะไปออกกำลังกายนะคะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ ขอให้ท่านโทรทักโทรย้ำเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่อุดหนุน ขอบคุณทุกคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อวรดาผ้าคาม ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนและอุดหนุนวรดามาตลอดนะคะ ขอบคุณจากใจจริงของวรดาผ้าคาม ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย